กุ้งขั้วเนยพะนะ
พี่พี่ป้าบอกว่า ตามน้ำจิ้ม
กระเด็น เอาพี่ป๊อปมาเลย ขัวกุ้งครับพี่น้องเนี่ยขัวกุ้ง กุ้งคั่วเกลือ พะนะทั้งขัวเนยทั้งทอดเนยมั่วไปเบิดครับมันอยาก
ตามน้ำจิ้มมัน
กุ้ง ผัดเนยเกลือเนย ผัดเนยเกลือ พะนะ หิวเข่าครับบอกพิษบอกตื่นหิวเข่าแห้งมือเนี่ย ตะแซ่บตะแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันครับ ตำน้ำจิ้มแน่แล้วครับลืมครับมันถ้าจะตำครับไม่ได้ทายครับ จิ้มมั้งครับเนี่ย แซ่บเหรอครับ เต้สวยครับ โอ้ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ถ่ายที่ถ้วยใกล้ๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรครัวเลยแต่ทิ้งพะนะ เฮ็ดเองยังก็แซ่บละ แต่เสียบแห้งแก้ว กินกับกุ้ง กุ้งผัดเนยเกลือ พะนะ
ของพี่เต่าของพี่เต่า พี่เต่า
โอ้ยฮ้อนครับพี่น้องมากินน้ำกัน
ว้าว
ขัวกุ้ง แก้วกับตำแล้วเหรอครับนี่ขัวกุ้ง กุ้งกับตัวไม่ใหญ่ดอกตัวน้อยๆนี่ ไกลไปปะนี่ ยังมียังไงนะครับเนาะ ฮ้อนกะฮ้อน กุ้งน้อยเพิ่นว่า มาครับมา แล้วภารกิจคำจังน้อยมื้อนี้ มันจะกลับมาครับ โอ้ เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเอง นะครับจำแจ่วไป กินข้าวกัน แซ่บก็ครับ หัวครับจ้ำมึงครับ อันนี้ใส่มือนะครับเด้อของแซ่บ แซ่บครับ หลุนหัวนิ้วเหรอ หัวใส่เนยใส่เกลือครับ แก้วครับ
อันนี้มันพูดภาษาอะไรไม่รู้ มันพูดภาษาอะไรอ่ะ
แซ่บ
Orange
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ลองเพจกินมั้งครับ แต่ถ้ามากดอกครับคนที่ยังเฮ็ดยังกินก็ได้ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับเด้อ โอ้ยกระเด็น ตักเจียวหาดเลยครับ ดูดหัวนิ้วพี่น้องเอ้ยแซ่บ ฮ้อนก็ฮ้อน ประเทศไทย ไปเบิ่งเขามาครับมื้อนี้น้ำก็บ่มีครับตายแล้งแท้ๆ กุ้งก้ามกราม อะไร แซ่บ จิ้มไส้ยักบาทครับ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะเขียนอันนี้ก่อน
ฝ่าห้องบึมบัมบึมบัมบ่ตกนะครับตกแต่อยู่ในเมืองนี่แหละ ต่างจังหวัดบ่ตกครับข้าวแห้งน้ำดินแห้งเบิดน้ำบ่มีครับ ตกใส่แต่ปูนนี่แหละครับ เพิ่นพากันเอาโฉนดมาจำไว้อยู่ปูนเพิ่นว่าครับโฉนดมาก็ได้ กินคำใหญ่ๆพะนะ ค่อยแซ่บ
ตรงนี้มันน่ารักมากอ่ะ มันน่ารัก เอ้า
สำหรับคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อครัวแล้วแต่คิง Channel ครับทั้งช่อง YouTube ครับ อ่าถ้า Facebook อ่ะครัวแล้วแต่คิงครับ Facebook Fanpage เพิ่นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
เป็นอะไร อืม